เงินเดือนสามีออกแล้วค่ะก็เลยมีเวลาว่างไปช่วยสามีใช้เงินนะคะ เนื่องจากว่าสามีเนี่ยแต่งงานให้เรามาช่วยใช้เนี่ยเราต้องทำตามหน้าที่ค่ะอ้าวไม่ใช่ค่ะทุกคนวันนี้ไหมมาเล่นมุกขำๆนะคะอย่าเพิ่งหมั่นไส้กันนะคะ วันนี้ไหมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ห้างค่ะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมไหมถึงอยากเดินสายฝอค่ะทำไมไหมถึงอยากย้ายมาอยู่ต่างประเทศค่ะคำว่าฝรั่งหรือฝอเนี่ยไหมจำได้เมื่อ30 ปีที่แล้วค่ะทุกคนมีญาติคนหนึ่งของไหมนะคะ ที่เขาได้แฟนเป็นฝอค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนั้นคือไหม5 ขวบนะคะ แต่รู้สึกว่าไหมก็จำไม่ได้นะคะว่าหน้าตาฝอตอนนั้นเป็นยังไง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเนี่ยชอบฝอเลยนะคะ เป็นว่าสมัยนั้นนะคะ ก็ยังไม่มีใครที่มีแฟนเป็นฝอค่ะ และหลังจากนั้นประมาณสัก 20 ปีเนี่ยก็เริ่มมีคนแต่งงานกับฝอแล้วนะคะ ทุกคนบางคนคือสร้างบ้านให้พ่อแม่หลังใหญ่มาก บางคนนี่คือแบบส่งเงินมาให้ที่บ้านเยอะมากค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนั้นอะไหมก็ไม่ได้คิดว่าไหมจะต้องชอบฝอเหมือนกันนะคะเป็นว่าคำว่าฝรั่งหรือฝอเนี่ยรู้จักจริง ๆ ก็ตอนที่ไหมเรียนจบมัธยมเอาไม่ใช่ค่ะมหาลัยนะคะแล้วไหมก็ได้ไปฝึกงานที่ภูเก็ตค่ะทุกคนตอนนั้นประมาณสัก 2 เดือนค่ะ แล้วก็ได้รู้จักคำว่าฝอเต็มๆนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่มีใครมาจีบไหมสักคนค่ะทุกคนไปเดินแถวพัทยาเอ้ยไม่ใช่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็ไม่มีใครมาจีบเลยสมัยนั้นคือหน้าตาแบบซื่อๆมากค่ะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครเห็นเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ ถึงแม้จะเป็นฝอหรือไทยค่ะพูดแล้วก็ขำตัวเองค่ะ สมัยก่อนเนี่ยไหมเนี่ยแต่งหน้าไม่เป็นแต่งตัวไม่เป็นนะคะ ทุกคนกว่าที่ไหมจะมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยต้องยอมรับว่าไหมเนี่ยพัฒนาตัวเองมาไกลมากๆค่ะ วันหนึ่งเนี่ยไหมก็ได้มีโอกาสเนี่ยได้รู้จักกับฝอค่ะทุกคนเนื่องจากว่าไหมอะทำงานด้วยกันนะคะ แล้วฝอก็มาจีบค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นก็ยังซื่ออยู่นะคะ ยังไม่รู้ว่าฝอมาจีบก็คือพลาดไปหลายคนเหมือนกันค่ะฝอมาจีบเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้น100 เท่าค่ะทุกคนเนื่องจากว่าฝอเนี่ยชมเก่งมากค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยไหมก็เลยพยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ เรื่องการแต่งตัวเรื่องการแต่งหน้าให้มันเข้ากับสายฝอค่ะ เป็นว่าถ้าใครสงสัยว่าทำไมพวกสายฝอหรือว่าเมียฝรั่งทั้งหลายเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองสุดๆเนี่ยก็ต้องขอตอบว่าเกิดจากที่แฟนเขาหรือว่าสามีเขาเนี่ยเป็นคนที่ชมเก่ง แล้วก็สนับสนุนสามีเอ้ยสนับสนุนภรรยาแล้วก็แฟนเขาทุกอย่างเลยค่ะก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งค่ะทุกคนที่ใหม่อยากเดินสายฝอแล้วก็อยากแต่งงานกับฝรั่งค่ะทุกคนเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่านะคะแล้วก็เราสวยทุกวันถึงแม้ว่าเราจะไม่แต่งหน้านะคะใหม่ก็รู้สึกว่าใหม่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็กล้าแสดงความคิดเห็นต่างๆ ถึงแม้ว่าเราจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะและช่วงแรกที่ใหม่เดินสายฝอเนี่ยต้องขอยอมรับความจริงนะคะ ทุกคนว่าใหม่ไม่เคยคิดเรื่องการย้ายมาอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งคือใหม่ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอของฝรั่งจริงๆนะคะว่าเขาเป็นคนที่นิสัยยังไง แล้วก็ใหม่รู้สึกว่าใหม่ชอบการทำงานที่ไทยค่ะเอาเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกกับเบื่อในการทำงานค่ะทุกคนเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยคงไม่ได้ไปไกลกว่านี้ค่ะ แล้วก็ ตื่นมาทำงานเจอสภาพแวดล้อมเดิมๆที่ไม่มีวันที่เราจะพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ค่ะและช่วงนั้นก็มีคนแต่งงานกับฝรั่งเยอะมากค่ะทุกคนแล้วเขามาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ แล้วใหม่รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจจังเลยใหม่ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราน่าจะลองมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศดูค่ะต้องยอมรับความจริงค่ะว่าเงินเดือนไหมหรือรายได้ของไหมรวมทั้งภาระที่ใช้เนี่ยคงไม่สามารถส่งตัวเองได้มาอยู่ต่างประเทศแน่นอนค่ะทุกคน และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราก็ต้องหาคนที่รักเราจริงๆนะคะ เราถึงสามารถอยู่ที่ต่างประเทศได้อย่างมีความสุขค่ะ